สวัสดีครับ อู่บอลบุ๊กนะครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมมิตซู มิตซูบิชิไทรทันไมเวก
ครับผม
นะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง
สองจุดสี่ครับ
สองจุดสี่ ครับผม
สองจุดสี่ไมเวครับ
สองจุดสี่ ไมเวกอยากจะซิ่งอยากจะจ้าดก็ต้องจัด
ใช่
โบคู่ครับวัยรุ่น
อ่า
กระแสมาแรงครับอู่เราตอนนี้เทอร์โบคู่
อ่าก็ รถต้นได้ไม่รอ
ใช่ต้นกลางท้ายได้หมดนะครับ
ได้หมดเสียง
เสียง
โหดๆเหมือนเครื่องบินเจ็ต
โหดๆ เวียดเลย
เฟียสเฟียสเฟียส
ใช่ คันนี้ทำเรียบง่าย ก็คือ
มีเทอร์โบ
มีเทอร์โบคู่
อินเตอร์
กับอินเตอร์นะครับที่ผ่านการ modify จากทางมือเราแล้วก็ปิดท้ายด้วยการจูน remap
ครับกด
กับกล่องพ่วง อี ซี ยู Shop นะครับ
ใช่ครับ
แค่นี้เองในการ modify ของรถคันนี้นะครับ
ครับก็มีแค่
สองอย่างเอาง่ายๆเทอร์โบคู่ชุดชุดเทอร์โบคู่กับชุด
อ่า แล้ว
remap
กล่อง
กับกล่อง อี ซี ยู Shop แค่นั้นเอง
แค่นี้
ก็จบง่ายๆ happy ending
ใช่มาลองกันดีกว่า
สองอย่าง ใช่
ฟังเสียงอะไรใช่ไหมฟังเสียงอะไร
เอาฟังเครื่องเสียงกัน นี่ ประมาณนี้นะเสียงวัยรุ่นเทอร์โบคู่เทอร์โบคู่ มา มาลองดูสิ ทำแค่สองอย่าง เซ็ตเทอร์โบกับปรับจูน
ได้
เอ้าไป
ไป ให้สำคัญหน่อย
มันของคู่กันนะอย่างกล่องพวก อี ซี ยู เนี่ยมันก็ต้องคู่กับ
ครับ
remap จูน remap อย่างเทอร์โบก็เทอร์โบคู่
ใช่
ไปไปค่าเข็มขัดเลย ดูดิ จะไปได้เท่าไหร่เชียว
ของเกียร์นะตัวเนี้ย
ออกเกียร์นะครับ สายว่าง
โล่งๆเลยอ่ะ
อืม ไปแล้ว โอ้ย โอ้โหไม่ต่อเกียร์เรียนจัง อ๋อ มันโคตรแรงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ร้อยหกสิบแล้วเหรอ โอ้ยร้อยเจ็ดโอ้ยร้อยเจ็ด
ลงไปเลย
ร้อยแปดจงไป
ดูเลยดูเลย
จงให้ดูให้เห็นร้อยเก้า อีกหน่อยเดียว
ได้เดี๋ยวโอเค
เท่านั้น
โอเค
โอเคสุดๆจม โอ้ยเหี้ย
วิ่งวิ่งอย่างเบรกก่อนเบรก
แม่ง โอ้ยถนนเล็กนี่ถนนเล็กเลย
ได้มัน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 ได้อ่ะ feel มันได้แน่ๆอ่ะ
พี่จะต่อเกียร์ปั๊บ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 
เด็กเดียวว่าเลยไหม
ไม่ทันตั้งตัว แม่งผมยังงงอยู่เลยเหี้ย
ไม่คิดว่าจะเอาเลยนะ
ไม่คิดว่าจะเอา
โอ้โห
ทำเป็นเล่นไปแม่งขึ้นไวว่ะ
ก็ เออข้างในนี้ก็พอนะ
พอครับพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวก็กลับไปคุยกันฟังซุ้มเสียงเดี๋ยวดูอัตราการติดบูท
พอพอพอ ได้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 พอแล้วพอแล้วพี่บุ๊ค
อ่า เมื่อกี้เห็นไหมนะโอ้โหเห็นไหม
ชัดเจนไหมล่ะ
ตื่นเต้นเลยเสียงก็สั่นเลยอะ
โอ้เสียงมันฝู อืมเครื่องบินเจ็ตดีๆนี่เอง
ตัวคู่นี้เหมาะกับ แบบไหนบ้างพี่บอล
เกียร์ออโต้ครับ
เกี่ยวเกี่ยวโต้ทำนะ
ทำได้เกียร์ออโต้ก็ทำได้
เหมาะนะ
เหมาะครับ
เพราะว่าติดบูทไว
ใช่ครับ
ไม่รอรอบ
ไม่รอรอบครับ
เนี่ยขับธรรมดาขับแบบ
เนี่ย
ติดบูทไวมากเลยนะครับเกี่ยว
โอ้โหลูกลูกแรงติดรอเลยฮะ
ใช่
แต่นะครับลูกลูกรอเลยอะ
ใช่
น่ะ
ซูมดูได้เลยครับเนี่ยเนี่ยนะ
อะไรดูครับดูดู boost ดู boost การติด boost เป็นไงครับโอ้โหสี่สิบตึงตึง
ใช่ เข็มบูทมันแบบว่าเหยียบมันกระแทกมากระแทกมาเลย
มันตวัดนะมันไม่รอไม่มีรออ่ะ
ใช่
โอ้ย เสียงหวาน
หวานครับ
แหม
ได้หมดเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้
เกียร์
รถหนักรถแบกรถตู้ทึบ
เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ได้หมดรถหนักรถตู้ทึบรถแบกเอส
เหมาะเหมาะเลย
ยู วี นะครับ ได้แม้กระทั่งเครื่องพันเก้าเครื่องที่เล็กที่สุดนะครับอ่าได้หมด
ได้ ใส่ห้าได้เลยนะ
เอฟห้าเลย
เพิ่มไปเลย
เพิ่มไปเลย นั่นแหละ
อ่า
ในงบประหยัด
อ่าอยากก็
เทอร์โบคู่สองหมื่นกว่าบาทแค่นั้นแหละ
อ่า
ครับ
มีอินเตอร์
ใช่
มีกล้องมี remap อะไรนะ
ใช่
อ่า บอก
remap ก็หลักพันกล่องก็หลักพันพอไม่
อ่า ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไรเลยครับ
เมื่อก่อนถ้า step นี้ต้องมีสองแสนนะ
ต้องมีสองแสน
อันนี้ไม่ถึง
ย้อนไปสิบห้าปีก่อนที่เราเริ่มเล่นรถกัน ต้องพกตังค์สองแสนนะจะแรงขนาดเนี้ย
ใช่
ครับ
อันนี้ไม่ถึงอะแสนนะหลักหมื่น
โอ้ย หลักหมื่นครับ
อ่าใช่ละ
โอ้โหรถหลายเครื่องตังโอ้โห โอ้ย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 
เออมันมันมัน้มันมันขับมัน
โอ ขับมันจริงๆ
ก็โอเค
ก็สมบูรณ์แบบนะ กับมิตซูบิชิไทรทันไมเวคันนี้นะครับเครื่องสองจุดสี่
ใช่
นะครับ
ก็เริ่มต้นที่ใครอยากขับมันมัน
ขับขับมันๆขับสนุกหลังถนน
เริ่มต้นก็มี remap มีกล่องนะ
ครับผม remap หลักพัน
ใช่ ตัวนี้ก็เหมือนว่าอัปเดตจาก
นะครับ
สี่ ดี ห้าหก มาก็
ครับผม
อ่า ระบบแก้น้ำดันอะไร
อ่าดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเขาว่าแก้ไขจุดบกพร่องไป
ครับผม ครับระบบดีขึ้นรถคันนี้
นะครับ ครับ
แต่คันนี้เราก็เก็บรายละเอียดให้ค่อนข้างที่จะเละเทะมานะครับ
ก็ใช้งานอย่างเดียว
รถเป็นรถใช้งาน
อ่า ไม่ใหม่อันนี้ล้างให้ด้วยเนี่ย
ล้างอาฉีดให้หอมฟุ้งเลยกลับไปนี่
โอ้โห เงาแวบ
พี่ พาเด็กขึ้นหน้ารถนี่ไม่มีที่ตินะวันนี้
ใช่
ก็ คลิปนี้
ก็
รวบรัดจบนะครับ เดี๋ยวนำรถไปส่งให้เจ้าของรถทันทีเลยนะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
ได้ ได้
โอเค ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการอู่เราบอลบุ๊กนะครับ
ครับ
รักเราชอบเราฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ